อืม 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 ไก่บ้านแท้ๆกระดูกขามันจะเป็นจังซี่ มันบ่คือไก่อันไก่พันธุ์ไก่พันธุ์มันสิ ขาเวลาเขาต้มขาไก่พันธุ์มันสิคนละอย่างอันนี้ไก่บ้านบ่ เบิ่งไก่บ้านสิเป็นจังซี่ ไก่บ้านนี่เนื้อขานี่สิบ่ค่อยมีเนื้อหลายปานใด ถ้าไก่พันธุ์นี่เนื้อขานี่โอ้หลายค่ะมันบอกไก่บ้านสิเป็นจังซี่ ว่าแล้วมันสิเหนียว ต้มสองชั่วโมง อืมดูดิ สองชั่วโมง อืม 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 บางทีนี่มันเหนียวแต่ว่าต้มเปื่อยคักนะ ขนาดต้มเปื่อยยังเหนียว อืม แซ่บ ต้มสมุนไพร ยัดอันใบบักกูด ตะไคร้ หมูขิงไข่อืม อืม ฮะ ขามันเขาเออมึงมึงมึงกดมันตูดมันบ่ อืม รสเธอไม่แต่ง อืมแซ่บ ฟันแซ่บ อืม อ่า ลืมไปว่าน้ำมันหวานให้เดี๋ยวด่าเออว่าลิ้นกู ลืมลืมโอ๊ย ต้มไก่บ้าน โอ๊ย หัดข้างหัดข้างอืม อืม หน่อยแซ่บ แซ่บนัวไม่กลัวใคร ทำเองกินเองนักเลงพออืม อืม ไก่บ้านมันเหนียวใช่ไหม ของเงี้ยงำ ตีนกัน มากินตีน อีกากระไหลนกกระไหล ซื้อเลขเดี๋ยวกัน เหงากัน ลอตเตอรี่มาแล้วเด้อ แต่ว่างวดนี้เลขใบพอมีจองประทันเพิ่น กดจองประทันเพิ่นเลขใบอ่ะได้แต่เลขชุดห้าใบกับชุดสามใบ อืมแซ่บ อืม เลิกเหมือนกัน อ๋อฮอน โอ้ยฮอน รถดิน้ำมันมันสั่น หัวมันอืมหัวไก่หัวไก่ โอ้ต้มเปื่อยค่ะโอ้ โอ้ หัวมันบ่กล้ากินอ่ะ บ่กล้ากิน บ่กล้ากิน ยี่ว่าต้องสั่งสิเลยใจมาถึงพ่อ นะโอ้ พี่น้องไอ้คนน่ะ โอ้ โอ้ฮอนฮอนฮอน มันฮอนเลย อืม อ่า พี่น้องเอ้ย อืม อ่า เลิศมันจัง อืม ไก่บ้านอืม โอ้ยผมก็ได้พ่อผมกันอืมผมขอลงน้ำบ่พวกเจ้าเห็นบ่ อ๋อมันก็อยากกินน้ำหนักเพิ่นซ่อนกับพ่อซ่อน อืม อืม เลือดสมันแต่งพี่น้อง มากินกัน อันนี้เป็นอันช็อกโกแลตมิลเชค หวาน สิว่าเป็นว่าหวานจะบอกอืมเราเราสิเบิ้งให้เบิ้งอันโอ้ ให้เบิ้งอันเคียงเคียงอยู่ในใส่ในพุงมัน เต็มเลย มันเอาออกมาได้มันห่อนเลย สิออกมาให้พวกแก้วเบิ้งสิเนี่ย อืม โอ้ เคียงเคียงทั้งนั้น เคียงเคียงสมุนไพรพี่น้องกินได้ได้นี่ มันเป็นแบบตะไคร้ใบบักกูดเป็นขิงเป็นข่าเป็นอัน อัน เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะขมิ้นอยู่ในนี่พุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ พี่น้องเอ้ยมันลงลุยนี่เห็นบ่มันสิได้แบบว่าเป็นสมุนไพรไงอืม โอ้พี่น้องเอ้ยรู้สึกมันใจ อืม แซ่บอืม กินกันแซ่บ อืม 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 ต้มเปื่อยๆต้มเปื่อยๆกระดูกมันยังเหนียวอืม ถ้าเป็นไก่อันพันนี่โอ้กระดูกบ่เหนียว อืม ไก่บ้านนั่น ไก่ต้ม อืม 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 ไก่ปักต้นห่อนก็ห่อนอืมมือทรหดคัก มันปานนี่เหรอ หาอยู่จุดอยู่บ่สน คุณลองก็มาโอ้กูสั่งมึงไหนหามเอ้ย อ๋อ มึงสั่งกูแล้วมันเกี่ยวอย่างกับกูอะ สั่งกูก็สั่งไปเจ้าน่ะกูจำมึงอยู่ติ โอ้สั่งกูไรกัดแตกแต่ของตายรอด กูสิเป็นเงินตลอด อืม แซ่บอืม อืม สมุนไพร เครื่องเครื่องอืม อืม ไปไหน มันเลิศเหมือนกันนะ อืม อืม เครื่องเครื่องอ่ะ เต็มเลย อืม มันหอม เครื่องเครื่องถึงอ่ะมันหอมเพียง เครื่องเครื่องขนาดเลยอืม หอมมันแซ่บ ต้มแบบบ้านๆเขาก็จังเวลาเขาไปเกี่ยวเข่าจริงนะอืม ไปเกี่ยวเข่าไปลงแขกเข่าจริงนะอืม อืม เดี๋ยวกันกินข้าวกัน น่าเลิศฉันจัง อืม แซ่บอืม